8 กรกฎาคม 2565 ครับเดี๋ยวเราไปดู ใบไม้ ที่เราจะทำปุ๋ยนะครับ นะเรามีใบไม้เยอะ นะครับซากไม้เยอะนะครับนี่ นะจะพาทุกท่านไปดู นี่ใบไผ่นะครับใบไผ่ หนาครับหนามากเลย หนามากเสียดายนะครับเราจะต้องเอามาให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นรายได้นะครับนี่ ใบไผ่นะครับนี่ใบไผ่ดีๆกันเลย นี่ใบไผ่ทั้งนั้นเลยครับ หนาๆทั้งนั้นเลยใบไผ่ นะครับผมมีทั้งป่าครับป่าเนี่ย นะมีทั้งป่าเลย นะ ผมก็จะ ทำให้มันมีประโยชน์ หน่อไผ่ก็กินได้ครับ นะหน่อไผ่ก็กินได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเริ่มต้น ทำ ถังหมัก เศษใบไม้ สวัสดีครับวันนี้ ผม พี่รันนะครับมา ส่งผลงานนะครับ ให้ท่านชม คือวันนี้จะมาทำเกี่ยวกับปุ๋ยหมักใบไม้นะว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้คือตัวแรกนะครับวันนี้เราลุยป่ากัน นะเปลี่ยนวิธีการมั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราตั้ง ชุดที่เราเตรียมที่จะหมักเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราเตรียม ถังก่อนเตรียมถังนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา เอาถังนะครับ เราเตรียม ชุดนี้ปูเป็นพื้นนะครับเป็นพื้นล่างนะฮะ เป็นพื้นล่าง เดี๋ยวเราจะเอาใบไม้พวกนี้แหละนะฮะมาหมัก นะครับ มาหมักแล้วมีตาน้ำ เทมาเลย อันนี้ ตัวนี้คือเป็นตัวแรก ครับนี่ระวางนี้เลย ได้อีก2ลูก นะครับ2ลูก1ลูก2ลูกเอาแค่2ลูกพอ โอเค หน้าเรียบหน่อย หน้าเรียบนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็เอาปอกมาใส่ ปุ๊บนี่ครับ อันนี้ขึ้นมาเลย หมอแรกครับอันแรก เริ่มต้นนะ เริ่มต้น โอเค เดี๋ยวให้สวยเอาละ หนึ่งอันเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง ตอนนี้ ป่าเรายังรกอยู่นะครับ ยังรกอยู่ นี่ อันนี้คือลงทุนเยอะหน่อย ทดสอบเยอะหน่อย เดี๋ยว ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะทำ กับล้อรถ โอเค เดี๋ยวสูตรหมักเราก็จะหาวิธี ตามที่เราหาได้นะครับนะสูตรหมัก เราก็จะเอาใบไม้นี่แหละครับเนี่ย ใบไม้ที่หล่นๆมาแล้วครับใส่ ลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลย นะ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยว เราก็จะ เอาปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายนะครับใส่ทับลงไปนะฮะเป็นชั้นๆนะครับมันก็จะได้ย่อยเองง่ายเห็นเขาบอกว่านะว่า2 เดือนได้ใช้ปุ๋ย ให้ชื้นๆนะให้ชื้นรดน้ำอันนี้ผมมีก๊อกมีตาน้ำอยู่แล้ว นะครับ อย่าให้มีถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวต่อไปตรงนี้จะเตียนฮะ วันนี้คือวันแรกครับเริ่มต้นวันที่ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2500ช่วยกดหัวใจเป็นแรงใจด้วยนะครับกดติดตาม ว่าผลงานจะเป็นอย่างไร วันนี้เราทำแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ตามต่อไป